นี่ครับตัวเบลเลอร์ครับ ครับนี่ กินหลายคันด้วยนะเนี่ยใกล้ว่ะ ติดกิ่งไม้
คันกิ่งไม้
ผมดึงมามันพลาดอีกคันนึงอ่ะรูดเลยโหผมกำลังเทน้ำอยู่ผักหย่อนเอาก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับสวัสดี
คันรูดไปเลย
FC ช่องแมวกินปลา Channel นะครับแล้วก็ สวัสดี นานาที่รักในการตกปลาสายคลองสายธรรมชาติทุกท่านด้วยครับ ก็ วันนี้น้าแมวพาเพื่อนๆมา เปลี่ยนบรรยากาศครับมา หาเช็คหมายใหม่นะครับก็เมื่อเช้า เลิกงานก็ดิ่งไปที่คลอง10เลยนะครับ ไปดิ่ง ไปที่คลอง10ไปตกอยู่ประมาณชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงครับ มีแต่ปลาเล็กกวนนะครับก็เลยตกรอพอนักกอล์ฟมา เราก็ชวนกันมาอยู่คลอง13คลอง13หนองเสือครับผม อยู่ก่อนถึงสะพานสีม่วงทางนู้นนะ ก็ เป็นครั้งแรกที่นักกอล์ฟมานะครับนักกอล์ฟยังไม่เคยมา พานักกอล์ฟมาครับผม เสียงรถจะดังหน่อยครับผมเพราะว่าอยู่ติดถนนเลยนะครับ
อย่าถามหาผมนะวันนี้ ผมแอบอยู่
<laughs> ก็เดี๋ยว ก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ น้าแมวด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
ได้ครับผม
หาหมายมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมก็
อย่าลืมกดด้วยนะครับ
วันนี้ไม่ ได้เป็น คลิปตกปลานิลนะครับก็คงจะต้องเป็นพวกตะเพียนกะมังครับเป็นปลาสายขาวนะเพราะว่าคลอง13เนี่ย ปลาสายขาว
เขา
เยอะปลาเก็ด
เน้นสายขาว คลอง 13น่าจะเท่าที่เห็นหลายๆท่านนาๆหลายๆท่านมา ก็จะเป็น ปลาสายขาวซะส่วนใหญ่ครับตะเพียนกะมังอย่างเงี้ยเพราะผมเห็นในช่อง YouTube นานาหลายๆท่านก็จะเป็นพวกนี้
เดี๋ยวมารับชมคลิปกันแล้วกันนะครับ ว่า จาก ปลานิลที่เราไม่ได้นะครับเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับก็
ได้ครับ
โอเคก็เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของเมื่อเช้าที่คลอง10ด้วยนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม กระมังครับไซส์สวยเลยนะ มาอีกแต้มครับผม กระมังฮะ สองแต้มเลยครับเดี๋ยวปล่อยตัวเล็กนะครับเก็บตัวใหญ่ไว้ สองตัวอีกแล้วครับผมเดี๋ยวเอาแต่ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กปลด ปล่อยลงสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับตัวเล็ก นี่ครับปลาสร้อยปลาสร้อย
อุ้ย เอ้ย ยิมโบ้วะนะ
อุ้ยปลานิลหรือเปล่าวะ อู้ มังใหญ่ครับ เอามือเลย
โคตรใหญ่
โอ้
เต็งสายขาวครับ
นี่
เปลี่ยนบรรยากาศ
ว่ายกินคันพุ่งเลย วันนี้พา นานามาตก กระมังนะครับวันนี้ คราวก่อนลงคลิปตะเพียนไม่มีคนดู
ไม่มีคนดู
วันนี้ลงคลิปกระมังมั่งครับผม <laughs>
โอ้โห มังล้วน
มาอีกแต้มจ้ากะมังครับผมของโปรดผมเลย
อุ้ย เอาไงเรา <laughs> โอ้ปลากระแยง โอ้โห
ทำไมมันเล็กลงเล็กลงครับ มัน ฟอง โอ้ยังตีเบ็ดไม่เสร็จเลยครับมาแล้ว
เอาละกำมังตัว้แรก
โอ
วันนี้เรามาชมสายขาวกันวันนี้
นักก็เพิ่งมาครั้งแรกด้วยนะครับที่นี่
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
คลอง 13
คลอง 3
คลอง13หนองเสือ
หนองเสือ วันนี้น้าแมวพามา
เป็นสายขาว
บอกว่า อยากกินปลากระมัง เพราะตกปลานิลไปเมียไม่ให้กิน
<laughs>
กินแล้วกินแล้วกินแล้วคันนั้นกินแล้วคันกลางคันกลาง
นี่
เฮ้ยสองคันเลยนั่นน่ะกินคู่กันน่ะ เอาก่อนเอาก่อนสองคันคู่เลยนะ
โอ้มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วนะแมวมาแล้ว เอาอย่างนี้ก็บันเทิงสิครับทีเนี้ย
โอ้
เฮ้ยหลุดโอ้ยตัวเบลอเลย
ย ตัวแรกหลุด
นั่นแหละคันซ้ายอีก
อันไหนนี่เหรอ
ซ้ายนั่นแหละอ๋อคันนั้นกดอีกแล้วเหรอ นี่คันกลางด้วยนะ
สามคันเลยเหรอ
<laughs> ใช่ เมื่อกี้มันกดคันสองกับคันสามคู่กันไม่ใช่คันโน้น
ไอ้หลุดอีกแล้ว
เฮ้ย
อะไรวะ
ปลาหลุดสองตัวแล้ว
หลุดตอนขึ้นฝั่งอะ
ไอ้คันนี้ด้วย ไอ้คันนี้ด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย
อะไรนี่
กินไว้มันยับมันยังเลยทีนี้ เฮ้ยของแท้เลยว่ะ เอาตัวที่สามจะหลุดไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ววันนี้เอาแล้ว
นี่ตัวสวยๆครับ
โอ้ยสวยตัวสวยเลย นี่
อะไรนี่วัดปลา3ตัวได้
สองตัวติดๆ
ตัวเดียว โอเค
โอเคครับผม
นี่เราไปเจอมันจะล่วงแล้วนะเนี่ย ครับ ประกอบได้ปลา
หางพิการว่ะ ตัวสวยเลย
สวยอะ
ตัวใหญ่
ยังใหญ่เลยอะ
กินริมเลยอะ
แล้วมัน
ไม่กินไกลนะ
ใช่
เมื่อเช้ากินไกลอยู่ตอนนี้กินริม ผมกลัวแต่ผมจะวิ่งเลยลงน้ำนี่แหละตอนนี้
โอ้
ทำไมหลุดวะ กินไอ้นี่เหรอ กินปาก
ปลาตอดครับผม บันเทิงแล้วงานนี้ ไม่ต้องนั่งกันหรอก
หอบแล้ววันเนี้ย มีหอบแล้ววันเนี้ย
นี่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลี้ย แล้ว เดี๋ยว อุ้ย ทำไมเกี่ยวข้างมา
เพียนครับ เอาขยงอีกแล้วครับ
อยู่
อุ้ย อยู่ปะวะ
เฮ้ยนินเปล่า อุ้ยตัวสวยนะ
โอ
อย่านะ
้ นี่ครับตัวเบลเลอร์ครับ อีกแต้มหนึ่งครับผม
ไกลนี่เองข้างหน้านี่เอง ไกล เลยไปตั้งไกลเลย
ผมหย่อนไว้ข้างๆริมฝั่งครับปลาก็ยังมากินครับนี่ กินหลายคันด้วยนะเนี่ย โอ้ปลามันกินใกล้ว่ะ มาอีกแต้มครับอุ้ย
ติดกันเลยอ่ะ
นี่ครับ
วัดเอาวัดเอา
มาอีกแต้มครับผม
พุ่งแล้วคันพุ่งแล้วยิงก่อนขวดน้ำหน่อย
โอ้ อะไรวะ
เฮ้ย ปลาอะไร
อะไรวะตัวใหญ่วะ
ฮะ หวาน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 
โอ้ยกิ่งไม้โอ้ย
เฮ้ยมีปลาตัวใหญ่อยู่ มีปลาอยู่มีปลาอยู่ แต่มันเอากิ่งไม้มาด้วยว่ะ เดี๋ยวมันลง เดี๋ยวผมลง
โอ้
โอ้กดแรงๆอ่ะ
หลุดไปแล้วครับปลา มันดึงไปแล้วไปติดกิ่งไม้
คันกิ่งไม้
ผมดึงมามันน่าจะสะบัด หลุดไปเลยอ่ะ
โอ้ดึงคันงงเลยเมื่อกี้
คันโค้งแล้วก็ คันพาดอีกคันหนึ่งอ่ะลูดเลยโหผมกำลังเทน้ำอยู่
คันลูดไปเลย บอกแล้วว่า
แม่งตอนเผลอมันกินอ่ะ
บอกให้ทิ้งขวดน้ำ <laughs> ทิ้งขวดน้ำเมื่อกี้ ไม่ต้องหากินไกลครับนี่ หากินใกล้ๆ
ประมงชายฝั่งครับหย่อนเอาตรงเนี้ยไม่ต้องไปไกล ตีไกลติดแต่ผักหย่อนเอาก็ได้ครับนี่
หากินใกล้ๆพอวันนี้ ติดผักหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยปลาเฉยเลย เฮ้ย ว่าแล้วมันโค้งนานแล้วนะ
นี่นายแต้มครับผม ช่วงเช้าๆตอนที่เรามาตอนแรกเป็นกระมังนะครับตอนนี้เป็นตะเพียนแล้วครับ มาอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับผม ปลาสังกวาด จะเก็บคันเบ็ดกลับบ้านติดเฉยเลยครับ เดี๋ยวปล่อยไปครับไม่กิน มันได้ตัวเดียวถ้าได้เยอะจะกินอยู่ <laughs> ครับผม
ร้อนจัด
ก็ โหทนร้อนไม่ไหวแล้วร้อนมาก
ร้อนเกินครับ
ก็ โหเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้วครับ
บ่ายโมงจะบ่ายสองนี่แดดร้อนร้อนมากเลยวันนี้
ร้อนมาก ร้อนจนขนลุกอะครับผม
ใช่อ๋ออีกอย่างอ่ะผมกับน้าแมวออกกะดึกมาด้วยเดี๋ยววันนี้เราก็คงต้อง
จากกัน
ลาท่านผู้ชมแล้วครับ
จากกันเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว
ใช่
ทริปหน้าเราสองคนจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากติดตามผลงานเราสองคนด้วยนะครับผม
ได้ครับผม ฝากติดตามรับชมช่องหมายเลขช่องนี้ด้วยครับผม
ครับก็
ดูช่องผมแล้วก็ดูช่องน้าแมวด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้หน่อยดีกว่าครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันวันนี้
ไป แล้วก๊อฟยก <laughs> ก็คือรวมไปเลยนะครับวันนี้ใช้กระชังเดียวไปเลย นี่
ลงก็ลงจ้า
กระชังผมมันสั้นครับผม มันไม่ถึงไงของนักกอล์ฟยาวหน่อยก็เลย ใส่ด้วยกันไปเลย
อ๋อ
จริงๆปลามีอยู่ใน
ถังอีกครับปลา
ถังแดงในถังแดงหลังรถผมอีกประมาณ 7-8 ตัวนะครับ
ใช่ นี่ครับสำหรับผลงานวันนี้ของเราสายขาว ขาวล้วนเลยวันนี้
ขาวล้วนๆ
ใช่ก็
มีกระมังตะเพียน
ตัวสวยนะกำมังกับตะเพียนอ่ะ ถือว่าตัวดีเลยแหละสำหรับนานาท่านไหนที่ ชอบสายขาวครับของ13แนะนำเลย น่าลุ้นมาก นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมกับน้าแมวก็คง
ต้องจาก
ลาแล้วครับ
กันเพียงเท่านี้ก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมนี่ถือกล้องนะถือกล้อง
ใช่ครับผม สองตัวเลย
บ๊ายบายครับนี่สองตัวเลย
นี่ดูน้าแมวนี่
นี่ครับนี่ครับ
ใช่ ถือว่า พอได้เลยนะครึ่งวันไม่ถึงครึ่งวันหรอก
2 ชั่วโมงกว่า
ตกอยู่นี่ประมาณ3 ชั่วโมง ใช่ครับ
โอเค
โอเคครับผม
ก็ ผู้แพ้ไม่ต้องตายเสมอไปนะครับสำหรับปลาตัวนี้ เป็นปลานวลจันทร์หรือเปล่า นวลจันทร์หรือยี่สกน้อยเนี่ยนะครับก็
ใช่ครับ
ผมจะปล่อยเขาไปนะตัวนี้เพราะว่า
มันยังตัวเล็กอยู่
ใช่มันอาจจะโตได้อีกอ่ะ ส่วนกระมังตะเพียนนะมันก็ของโปรดผมไง ผมก็ต้อง <laughs> เอาไปทอด
กำลังตะเพียนมันก็โตได้เท่านั้นแหละ
อันนี้ก็ปล่อยไปครับผม
ปล่อยให้ไปเติบโต
แล้วค่อยมาเจอกันใหม่
เดี๋ยวนัดหน้ามาสัก3 โล